สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ประเด็นวันนี้ที่จะเอามาคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นที่ไปตรวจเจอจากเอกสารของ เอ่อองค์กรนะครับ เนื่องจากเข้าไปเป็นที่ปรึกษานะฮะ ก็นั่งไล่ดูหลายๆองค์กรเนี่ยเขียน เอ่อเรื่องของระเบียบข้อบังคับขึ้นมา ถูกไหมครับ ก็มีหลายองค์กรที่ เอ่อทางผมก็เข้าไปช่วยรีวิวอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ ก็เลยได้มีโอกาสได้อ่านระเบียบข้อบังคับต่างๆ ซึ่งอ่านแล้วเนี่ยไปสะดุดอยู่ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการลงโทษพนักงาน มันมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งผมอ่านเจออาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกองค์กรเขียนไว้ข้อนี้นะฮะ แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกตะขิดตะขวงใจยังไงชอบกลกันไม่รู้ คือมีอยู่ข้อหนึ่งเขาเขียนว่าการลงโทษนะครับ นอกจากจะที่เขียนว่าข้อหนึ่งตักเตือนด้วยวาจา ข้อสองตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรแบบนี้นะฮะ ตามลำดับขั้นของมันไปเนี่ย จะมีอยู่ข้อหนึ่งเขียนว่าโอนย้ายงาน ผมก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมเขียนแบบนี้ ก็เลยไปคุยกับผู้บริหารที่เขา เอ่อแจ้งมานะฮะ ว่าจริงๆผู้บริหารเขาต้องการจะให้เขียน เอ่อวิธีการลงโทษด้วยการโอนย้าย ผมก็เลยไปถามมีโอกาสเจอกับผู้บริหารของบริษัทนี้ก็เลยไปคุยกับเขาว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมีข้อนี้ขึ้นมา ผู้บริหารก็ตอบว่า ก็อ้าวยังดูอย่างระบบราชการบ้านเราสิ เวลาเขาเจอคนที่ทำผิด แล้วต้องการจะลงโทษเนี่ย เขายังโอนย้ายไปอยู่กับหน่วยงานที่เอ่อเรียกว่าโอนย้ายไปอยู่ตามหัวเมืองหรือโอนไปไกลๆอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งในมุมผมเนี่ยไม่แน่ใจท่านผู้ฟังจะมองเหมือนกันหรือเปล่าก็คือผมกลับมองตรงกันข้ามเลยนะฮะ คือการโอนย้ายงานเนี่ย ผมกลับมองว่ามันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนมากกว่าที่จะเอามาใช้ในการลงโทษคนทำผิด เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราย้ายคนผิดหรือคนที่ทำไม่ดีไปอยู่อีกหน่วยงานนึง นะฮะแล้วหน่วยงานนั้นล่ะ จะมีผลงานที่ดีขึ้นหรือเปล่า คือในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆองค์กรเองก็พยายามที่จะรีดเอาผลงานจากทั้งพนักงานทั้งผู้บริหารทั้งผู้จัดการนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเกิดระบบที่เราเรียกว่าบริหารผลงานอะไรต่างๆขึ้นมามากมาย เกิดระบบที่เรียกว่า talent management ขึ้นมาเยอะแยะ บางองค์กรพยายามที่จะ implement ระบบ talent management อย่างจริงจังด้วยซ้ำไป แต่พอเราเจอคนที่ไม่ใช่ talent หนักไปกว่านั้นเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สร้างผลงานด้วยซ้ำไป คือแย่กว่า talent นะฮะ คือ misfit เลยครับ แยก คำที่แย่กว่านั้นก็คือ dead wood เนี่ยนะฮะ องค์กรกลับ กลับกลายเป็นว่าย้ายเขาไปอยู่หน่วยงานอื่น ถ้ามองในอดีตนะ ผมอาจจะเกิดทันในยุคหนึ่งนะฮะ ที่เรียกว่าสมัยก่อนถ้าใครทำผิดย้าย ย้ายใคร ย้ายไปอยู่ฝ่ายไหน อันนี้เอกชนนะฮะ เห็นมากตา ย้ายไปอยู่ฝ่ายบุคคลนั่นนะฮะ ย้ายไปอยู่ฝ่ายธุรการ ให้ไปอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ในมุม อยู่ในหลืบ ทำอะไรก็ปล่อยเข้าไปแต่ไม่ไล่ออก นะฮะไม่ให้ให้ไม่ไม่ให้ออกจากการทำงานขององค์กร เพราะว่าอะไรเพราะผู้บริหารไม่กล้าไล่ออกในยุคนั้นที่เป็นยุคแห่งเรียกว่ากฎหมายแรงงานนะฮะกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ตอนนั้นใหญ่มากสหภาพเพียบเลยตอนนั้นก็หลายๆองค์กรก็ไม่กล้าที่จะทำบทบาทอันนี้นะครับแต่ในยุคนี้มันไม่ใช่ละเราเคารพกฎหมายใครทำดีให้แต่ใครทำไม่ดีมันก็ต้องมีมาตรการบางอย่างแต่มาตรการเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการโอนย้ายหรือเปล่า นะเราย้ายคนนี้ไปอยู่อีกหน่วยงานนึงอีกหน่วยงานนึงเขาอยากได้หรือเปล่าเราถามเขาหรือเปล่านะฮะพอได้ไปแล้วเขาก็กลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมแย่ๆไปอีกหน่วยงานหนึ่งคำถามคือแล้วเราจะย้ายเขาไปไหนอีกถ้าเขาทำผิดในหน่วยงานนั้น ถูกไหมครับ ดังนั้นผมกลับมองว่าทางที่ดีเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้กันใหม่เลยผมเคยทำพอดแคสต์อยู่ตอนหนึ่งนะฮะจำไม่ได้ว่าตอนอะไรถ้าจำไม่ผิดน่าจะตอนแปดสิบแปดนะครับเราคุยกันเรื่องของการโอนย้ายว่ามันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนที่ดีนะแต่ว่ามีหลายองค์กรเอาไปใช้ก็คือใช้ในการลงโทษแทนที่จะพัฒนามันถูกปลูกฝังในบ้านเรามานานมากจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเด็กทุกคนมองเรื่องการโอนย้ายเป็นเรื่องของ แง่ลบไปหมดเลย ถึงเวลาบางองค์กรเขาพยายามใช้นโยบายนี้จริงๆนะครับมี เอช อาร์ หลายที่บอกกับผมเลยนะว่าเขาพยายามที่จะนำเสนอผู้บริหารอย่างเต็มที่ผลักดันอย่างเต็มที่ว่านโยบายเรื่องของการโอนการย้ายงานการหมุนเวียนงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพราะทำให้คนได้รับความรู้รอบตัวนะฮะรู้ทักษะแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้งานได้กว้างขึ้นและพร้อมที่จะโตเป็นผู้บริหารได้ดีขึ้นด้วย นะพอเอานโยบายนี้ไปนำเสนอกว่าจะฝ่าด่านผู้บริหารได้ก็นานอยู่แต่พอฝ่าไปได้แล้วกลับกลายเป็นว่าพนักงานทุกคนร้องยีหมดเลยเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากไปอ่ะเขาอยากอยู่ที่นี่ เขารู้สึกอย่างเดียวนะฮะก็คือผมก็เลยเข้าไปช่วยทางทีมงานเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วทำไมถึงไม่อยากไปไปถามความเห็นของพนักงานนะครับก็คือคล้ายๆเป็น satisfaction survey ผลออกมาเนี่ยพนักงานส่วนใหญ่ตอบเลยว่าเฮ้ยการโอนการย้ายมันเป็นการลงโทษไม่ใช่เหรอแล้วนี่จะเอาการลงโทษมาใช้กับพวกผมอย่างเงี้ยเหรอใช้กับพวกหนูแบบเนี้ยเหรอเขาพนักงานก็ตอบแบบนี้นะฮะคือเขากังวลมากแล้วถ้าไปแล้วไม่ดีจะทำยังไงถ้าเรายินดีที่จะย้ายย้ายไปโน่นแล้วเจอนายไม่ดีจะทำยังไง ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เอช อาร์ จะต้องช่วยดันต่อนะฮะคือนโยบายการโอนย้ายเนี่ยการ rotation เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแน่ๆล่ะแต่พอย้ายไปแล้วมันต้องขึงมาตรฐานเดียวกันให้เกิดขึ้นให้ได้นั่นก็คือ manager แต่ละคนจะต้องมีมาตรฐานในการบริหารจัดการเรื่องของคนและงานในมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันมากดังนั้นองค์กรที่จะมีนโยบายโอนย้ายหรือ rotation ได้ดีเนี่ยนะฮะเขาจะต้องมีการพัฒนา บุคลากรในระดับบริหารเนี่ยให้เข้าใจในเรื่องของการบริหารคนให้อยู่ในมาตรฐานที่ใกล้กันคงเท่ากันเป๊ะคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีมาตรฐานในการบริหารคนในแนวเดียวกันด้วยค่านิยมแบบเดียวกันด้วยความคิดแบบเดียวกันไม่งั้นแล้วรับรองฮะนโยบายนี้ก็ตายอีกอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะถ้านายคนนึงเคี่ยวมากนายคนนึงโหดมากอีกคนนึงไม่ฟังใครเลยอีกคนนึงก็ไม่ค่อยดูแลใครเนี่ย จะมีใครอยากย้ายไปหานายพวกนี้ถูกไหมฮะแทนที่จะได้เรียนรู้เรื่องงานกลับกลายเป็นว่าต้องไปทนทุกข์ทรมานกับผู้จัดการซึ่งอาจจะไม่มีความถนัดในการบริหารคนมากพอเพราะฉะนั้นการโอนย้ายนะครับถ้าเราจะใช้จริงๆพยายามปรับมาในมุมบวกก็คือใช้ในการพัฒนาผูกให้ชัดว่าใครจะโตต่อไปยังระดับสูงเนี่ยต้องโรเตทไปไหนต้องย้ายไปไหนต้องโอนไปไหนกำหนดเส้นทางกันให้ชัดเลยหลังจากนั้นก็อย่าลืมพัฒนาบุคลากรในระดับที่จะต้องดูแลพนักงานที่ถูกย้ายถูกโอนพวกนี้นะฮะก็คือระดับบังคับบัญชาเนี่ยซึ่งอาจจะเป็น top ๆหน่อยเนี่ยนะครับให้เขามีความสามารถ ในการบริหารจัดการคนใน ด้วยด้วยความคิดแบบเดียวกันด้วยค่านิยมแบบเดียวกันให้ได้เพื่อทำให้นโยบายนี้มัน มันมีความ ไหลลื่นนะฮะก็คือไม่ถูกกระตุกแล้วก็ไม่ถูกหยุดด้วยแค่เพียงผู้จัดการบางคนที่มีความหฤโหดกับพนักงานจนกระทั่งไม่มีใครกล้าไปอยู่กับผู้จัดการคนนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอดแคสต์วันนี้ก็อยากจะเป็นคล้ายๆกับบ่นให้ฟังมากกว่าว่าด้วยนโยบายแบบนี้นะครับผมว่าไม่แน่ใจว่าในอนาคตอีกนานสักเท่าไหร่ที่คนหรือพนักงานของเราจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองเรื่องของการโอนการย้ายการหมุนเวียนงานเป็นในเชิงบวกได้มากกว่านี้ ในมุมผมเนี่ยอาจจะเจอในองค์กรที่ดีมาเยอะก็เข้าใจว่านะฮะเข้าใจไปเองด้วยส่วนหนึ่งว่า เฮ้ยพนักงานเดี๋ยวนี้เขาน่าจะเข้าใจแล้วก็ยอมรับในเรื่องของการโอนย้ายการ rotation มองในมุมบวกกันมากขึ้นนะเราเข้าใจแบบนี้แต่พอไปสัมผัสกับเรื่องของ survey กับความคิดเห็นของพนักงานแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันตรงข้ามกับความเชื่อที่รู้สึกมาเลยอะฮะกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อย happy นะฮะผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเอง happy หรือคิดยังไงกับเรื่องของการโอนย้ายหมุนเวียนงานนะครับ แต่ในมุมผมเนี่ยผมค่อนข้างชอบเพราะผมอาจจะโตมากับการถูกย้ายถูกโอนในในบริษัทเดียวกันนี่แหละฮะย้ายวันดีคืนดีจาก consult ก็ไปอยู่ training จาก training ก็ไปอยู่แอดมินอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็ได้เรียนรู้แต่เงื่อนไขขององค์กรนั้นมันคือเขาทำนโยบายนี้ตั้งแต่เข้าไปเนี่ยเขาสื่อกับพนักงานทุกคนว่า ระบบการพัฒนาของเราเราจะไม่ได้พัฒนาสายตรงเป็นไซโลนะทุกคนจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนงานเพื่อเรียนรู้งานจะได้ไม่มีใครมีอิทธิพลมากกว่าใครทุกคนสามารถที่จะเข้าไปทดแทนงานบางงาน ซึ่งกันและกันได้ทำให้งานมันโฟลว์ได้งานบริษัทก็จะออกมาได้อย่างดีนั่นคือนโยบายที่นายเก่าเขาผมพูดนายเก่าผมเขาพูดให้ฟังนะครับ ก็อยากจะสนับสนุนนะครับว่า เอช อาร์ ทุกคนผมเชื่อว่าฝ่ายบุคคลเนี่ยเชื่อแน่ๆล่ะว่าการโอนการย้ายการหมุนเวียนงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่เราจะมีมาตรการเราจะมีการรณรงค์ยังไงที่จะทำให้ หนึ่ง ผู้บริหารเชื่อตาม สอง พนักงานเห็นด้วยและยินดีที่จะหมุนเวียนงานถ้าเขาอยากจะโตในองค์กร อันนี้ก็ต้องฝากเป็นประเด็นให้ เอช อาร์ ช่วยกันคิดต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเรื่องการโอนการย้ายการหมุนเวียนงานไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ